ตอนนี้นะครับ เจแปน
นายส่งให้เว็บครับ
มีเจแปนกับเว็บลงสนามนะครับ
เว็บส่งให้อะตอมแต่โดนมินปัดแต่อะตอมก็เก็บต่อได้
ใช่
ภูมิส่งมาแต่โดนเว็บบัง
เว็บ เว็บมาครับเว็บเว็บเว็บทำยังไงครับ
เว็บส่งให้มินมินชูแต่ติดนายอีกแล้ว
เว็บส่งให้กับมินมินชู ไม่โดนโดนสกัดเอาไว้ได้เว็บมินส่งให้นายนายยังไงนายเลี้ยงมาเลยไอ้บอกเว็บ เว็บทำยังไงครับเว็บส่งให้กับมินนะมินก็ อยู่นิ่งๆส่งให้กับเว็บ
มินส่งให้เว็บเว็บชูดไม่ลง
เว็บชุดโอ้โห เลยเลย
นายคว้างไกลมาใจภูมิจะติดเจม
นายนายส่งให้ เจมเจมทำไมเจมส่งให้กับเจแปนเจแปนวิ่งมาเรื่อยๆเจแปนส่งให้กับยุ้ย
เจมส่งให้เจแปน ยูอีรับหลุดมือออกไป
ก็ต้องไปทากาวเหมือนโด
นายมองหาเพื่อนแล้วครับมิกยกมือแล้วมิกยกมือแล้ว
ทุก ตอนนี้ทุกคนถูกบังหมดเลยครับ
นายคว้างไปติดมินอีกแล้ว
มินรับได้มินทำยังไงมิน ตอนนี้มินถูกถูกภูมิล็อกไว้ตอนนี้สมินส่งให้กับเจแปนจะให้ยูกิแต่ว่า
นายรับไว้ได้
นายสกัดเอาไว้ได้
นายจะขึ้นไหมอ้าว
ยูกิชูดโดนนายสกัดไว้ตลอด
นายยังบังไว้ได้